สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มครับพี่น้องมื้อนี้มีงัวดีนะครับราคาโดนใจให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำกันมื้อนี้นะครับมีทั้งเบิดสี่ตัวนะครับพี่น้องนะครับผมก็เป็นทั้งแม่ทองนะครับแม่สาวพึ่งผสม หรือว่าแม่สาวหน่อยลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับแม่แยกลูกท้องว่างครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณพ่อเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวจังน้อยนะคุณพ่อ
ครับผมกับพ่อท่องนะครับพ่อท่อง
บ้านใดก็ครับผม
อยู่บ้านนุ่นวัดชาติ
บ้านโนน
ตำบล หนองบัวบ้านอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม
อ่านะครับบ้านโนนพันศาสตร์
ครับผม
นะครับตำบลหนองบัวบาน
ครับ
อำเภอ
รัตนบุรีครับ
รัตนบุรีนะครับผมจังหวัด
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นะครับเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามหกสอง
สามหกสอง
หกแปดศูนย์สองครับผม
หกแปดศูนย์สองเหรียญไล่พ่อพ่อเบอร์นี่
เล่นครับเล่นอยู่ครับ
อ้าวแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับพอท่อง
นะครับผมกับฝากพี่ฝากน้อง
ครับ
เอฟ ซี ทางรัตนบุรีทางสุรินทร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องขอกงัวดีๆทางรัตนบุรีมีโอกาสผ่านไปผ่านมาผมก็เลยมื้อนี้นะครับมาหอดขอคุณพ่อนะครับให้พี่น้องเฮาทางโซนพี่ผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงผู้อยู่บ่ไกลติดตามเรื่องราวในคลิปนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ที่แรกกันเลยนะครับผมแม่ที่แรกเป็นอ่างัวแม่สาวหรือคุยไม่ลุงมาแล้วพ่อ
ครับงัวแม่สาวครับ
แม่สาวทองแรกนี่เนาะ
ครับครับสาวทองแหลก
ส่วนสูงพ่อวัดได้หลายไปไหนพ่อแม่นี่
ร้อยสี่สิบครับผม
ร้อยสี่สิบบวกเลยครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวนะครับทับเรียบร้อยประกันทองไหนไปพ่อแม่นี่
ครับครับ ครับครับตัวนี้ประกันทองครับผม
ประกันทองนะครับ
ครับ
เอาผสมพ่อได้ละพ่อเบิ้งใบนี่เป็นอย่างอ่าผสมพริกแดงนะครับพี่น้อง เอส เค ห้าแปดหนึ่งผสมหาพฤษภาหกหาครับพี่น้องนะครับพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งนะครับประกันทองให้เรียบร้อยตรวจทองอันตราซาวให้แล้วบ่มีตำหนิบ่พ่อแม่นี่เนาะ
บอบอมีครับบ่มี
อ่าบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องหัวนมก็สี่หัวนะครับเอาล่าวนมก็เริ่มอ่านะครับลงแน่แล้วครับพี่น้องกลมกินหงาบ่เงยเลยครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้มีนะครับมีทีมีให้หญ้าเขียวๆก็ล่างหลายๆจังซี่มาเอางัวไปกินหญ้าครับพี่น้องนะครับฟังราคาในพ่อบัดนี้แม่นี่เปิดร้านไปไหนครับ
ห้าหมื่นเจ็ดครับผมต่อรองได้ครับ
ห้าหมื่นกับอีกเจ็ดพันทองพริกแดง
ครับ
เอส เค ห้าแปดหนึ่ง
ครับผม
ตรวจทองเรียบร้อย
ครับ
นะครับราคาอีกรอบนึงนะพ่อ
ห้าหมื่นเจ็ดพันครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันราคาห้องต่อรองได้ได้พี่น้องประกันทองให้อันตราซาวด์เลยนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
ตรวจอันตราซาวด์ให้เรียบร้อยมีคลิปอันตราซาวด์ให้ด้วยครับพี่น้องนะครับเอาต่อไปเบิ้งแม่สาวนะครับเนาะ
ครับ
เป็นแม่สาวพึ่งผสมเลยนะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าแม่สาวพึ่งผสมครับพี่น้องนะครับครับเบียงตัวนี้ลูกสาวพ่อได้เหรอครับนี่หู้ประวัติเพิ่นบ่
ตัวนี้บ่หูครับบ่หูบ่หู
อ้าวแต่ว่าทับไว้ก็พอได้พ่อ
เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งเป็นงัวแม่สาวเด้อพี่น้องแม่นี่พอวัดส้นสูงได้ร้อยเท่าไหร่
ครับ ร้อยสี่สิบบวกนี่แหละครับผม
อ่าสี่สิบบวกครับพี่น้องนะครับสูงร้อยสี่สิบบวกโบดดีนะครับเอาล่ำเย้านะครับผมอ่าโบดเต็มใบได้นะครับพี่น้องนะครับแต่บ่ได้เฮ็ดเขาตัวนี้ นะครับทั้งปลายสะดือหน้าขาคอขาคลิปหูนะครับเอาชัดเจนเบื้องพี่น้องนะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกทับกับ เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะพี่น้องทับวันที่สิบหกสิงหานะครับผมหกหาครับพี่น้องมื้อนี้ทายถ้ำอยู่วันที่สิบแปดนะครับผม อ่าวันที่สิบแปดด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ทายถ้ำอยู่วันที่สิบแปด อ่ากันยาครับพี่น้องนะครับ หลายไปได้ละพ่อแม่นี่เปิดไว้
หกหมื่นเจ็ดพันคือเก้าคือกันครับผมเพราะว่าบ่ได้รับประกันทองให้เพิ่น
อ่าหก อ่าตัวนี้หกหมื่นเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเจ็ดพันครับ
หกหมื่นเจ็ดพันนะครับผม
โอ้ยโอ้ยว่าโอ้ยว่าผิดไอ้ห้าหมื่นเจ็ดครับห้าหมื่นเจ็ด
อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ
ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นกับอีกเจ็ดพันบาทด้วยครับพี่น้องนะครับห้าหมื่นเจ็ดเป็นงัวแม่สาวนะครับเอาตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ดพันทับ
ครับครับครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งได้หนึ่งเดือนนะด้วยครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวนะครับ เอาสำหรับผู้ สนใจนะครับ เอาต่อไปเป็น แม่สาวน้อยนะครับผม
ครับ
ลูกสาวพ่อได้พ่อตัวนี้
ตัวนี้ลูกสาวชีไว้ครับมีใบมีหลอดครับผม
ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก มีใบมีหลอดครบ
ครับผม
นะครับ ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก ด้วยครับพี่น้องใบหลอดครบประมาณเกิดเดือนมีนะเอ่อเกิดเดือนท่านว่าหกสี่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่างัวอายุอ่าเก้าเดือน
ครับผม
นะครับแปดเดือนแปดเก้าเดือนนะครับส่วนสูงกับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วเล่านี่ครับพี่น้อง เป็นงัวแม่สาวเฮ็ดเขาเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
สาวน้อยนะครับไปหาสาวน้อยนะครับไปเลี้ยงนะครับตัวนี้ราคาก็น่าจะบ่บ่สูงปานใดนะครับหลายไปได้ละพ่อฟังราคานะครับ
ตัวนี้ก็อยากได้หกสิบห้าแล้วครับ
หกหมื่นห้า
ครับผม
นะครับผมลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องใบหลอดเอกสารมีให้ครบด้วยครับพี่น้อง เมียเพิ่นใหญ่ไปไหนพ่อ
เมียสูงร้อยห้าสิบครับ
แม่ร้อยห้าสิบอายุพ่อเนาะ
ครับครับ
สำหรับผู้สนใจด้วยครับพี่น้องนะครับผมอยากได้ งัวไปเลี้ยงน้ำคุณพ่อเพิ่นกะทักทายเพิ่นมาได้นะครับสาวน้อยตัวนี้หกหมื่นห้านะครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวไปเบิ้งตัวสุดท้ายนะครับผม เอา ตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นแม่แยกลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับผม
อ่าเป็นแม่ แยกลูกนะครับ เอาตัวนี้แม่แยกลูกมีลูกมาจากตัวแล้ว
ตัวนี้ มีลูกมาตัวหนึ่งแล้วครับ
มีลูกมาตัวหนึ่งแล้วนะครับผม
ครับ
เอาขันทองอีกก็เป็นสองค่าทองเนาะ
ครับครับผม
อ่าเป็นสองในทองนะครับผมขันติดทองอีกตัวนี้ผสมไปแล้วพ่อบัดนี้
ยังครับมันขึ้นแล้วครับว่าท่านผสมครับ
อ่าเป็นสัตว์แล้วบ่ทันได้ผสมเนาะ
ครับครับ
นะครับบ่มีตำหนิจะมองนะพ่อแม่นี่
บอครับบอบอมี
ส่วนสูงประมาณประมาณร้อยสี่สิบได้อยู่ครับพี่น้อง
ครับครับ
ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบครับพี่น้องส่วนสูงเพิ่น นะครับ เอาฟังราคาในพ่อแม่นี่เปิดร้านไปได้แล้วครับ
ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นกับอีก สามพัน บาทครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับทั้งเบิดซีโตของคุณพ่อมื้อนี้สนใจนะครับน้าคุณพ่ออยากได้ไปเลี้ยงนะครับเปิดราคาหน้าคอหน้าฟาร์มกับราคาถือว่าพ่อฟังได้งัวแม่ทองแม่สาวพึ่งผสมกับทักทายคุณพ่อเพิ่นมาได้นะครับติดต่อมาเบอร์โทรไปได้ก็พ่อ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สามหกสอง
สามหกสอง
หกแปดศูนย์สองครับผม
หกแปดศูนย์สอง add ไลน์มาได้นะครับผมมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านใดก็พ่อ
ครับผม บ้านโน่นพันศาสตร์
บ้านโน้นพันศาสตร์
ครับตำบลหนองบัวบ้านอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม
อ่าตำบลบ้านโนนพันซาตำบลหนองบัวบานนะครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
ผู้บ่อยู่ไกลกับมาเบิ่งน้ำเพิ่นนะครับผมกำลังหางัวไปเลี้ยงหญ้าน้ำไห้น้ำหน้าน้ำหัวน้ำสวนหลายๆนะครับมาเอาน้ำเพิ่นไปเลี้ยงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อได้หลายๆนะครับผมที่
ครับผม
นะครับเปิดหน้าคอหน้าฟ้าให้พี่น้องเฮาผู้ร่างอยากได้งัวได้รับชมแล้วก็ได้มาแบ่งไปเลี้ยงนะครับสำหรับวันนี้ผมมาว่าที่ก็จากราพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องวันนี้มีบ่หลายครับพี่น้องนะครับแต่ว่าราคากับพ่อฟังนะครับงัวทองกับหาหมื่นกว่าบาทนะครับแม่สาวพึ่งผสมกับหาหมื่นกว่านะครับสาวน้อยลูกซีไว้กับหกกว่าอยากได้ที่เหลือกับราคาทุกตัวนี่ยังต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผมครับครับ
นะครับผมยังลดราคากันได้รถเป็นรถไปส่งเดี๋ยวพ่อหาให้ได้บ่
ครับ ได้ครับรถจอดอยู่นั่นครับ
อ่ามีรถส่งให้พร้อมนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับคันไกลอีหลีอ่า
ร้อยกิโลส่งฟรีครับผม
คันอ่าร้อยกิโลส่งให้ฟรี
ครับผม
อ่าคันไกลอีหลีเดี๋ยวก็หารถ
กะหาหาหารถแล้วก็ให้บวกราคากันแล้วครับ
อ่าเราจะคุยกันนะพ่อเนาะ
กิโลครับครับผมจะคุยกันทีหนึ่ง
เอาสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆจากได้พี่น้องประจำนี้ก่อนด้วยครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ